Remember when we kissed underneath the mistletoe?
ที่นี่เข้ามาปุ๊บเนี่ยลักษณะก็คือเป็นไม้ๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นะ ให้ feel แบบ natural นะธรรมชาติหน่อย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นโซนแบบเปิดเลย
อืม
จริงๆมีมุ้งลวดปิดได้นะ แต่ว่าเขาก็จะเปิดไว้ให้เราดู
ครับ
ต้อนรับนะคะ
อ่ะพอเข้ามาปุ๊บมันเป็นสองอาคารอะง่ายๆอาคารหนึ่งเป็นห้อง
อืมค่ะ
living room นะครับเป็น
ใช่ค่ะ
นั่งเล่นเลยฮะมีทีวีมีกีตาร์
ให้ดู
นะครับมีเป็นโซนครัวมีไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครัว เครื่องปิ้งขนมปังก็มีให้ด้วยนะคะตู้เย็น
เนาะ เออ ฮะ แล้วก็ด้านหน้าห้อง living room ก็จะมีโต๊ะยาวๆ เนาะ
ไว้สำหรับนั่งทานข้าวนะคะสังสรรค์กัน
ครับ เออที่นี่จุดหนึ่งก็คือข้างๆห้องนอนก็คือห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำค่ะ ที่มีอ่างน้ำนะคะ
นะ
แล้วก็ พร้อมกับวิวที่สวยงามมากเลย
อืมเป็นวิวภูเขานะสวยมากเขียวขจีเลย
ค่ะ
นะพอลองอาบไปด้วยนะดูวิวภูเขาไปด้วยนะรู้สึก
รีแลกซ์
สดชื่นอะก็อยากน่าจะอยากอยู่นะเป็นอาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ตังค์ไม่พอนะฮะเออ
<chuckles> ซึ่งตรงนี้ค่ะ จากวิวห้องอะ ก็คือจะมองเห็นวัดผาซ่อนแก้วด้วย
อืม
เห็นองค์พระด้วยนะคะ
ครับ นู่นเลยผาซ่อนแก้ว
ด้านนี้ก็จะเป็นสระ ว่ายน้ำขนาด พอเหมาะนะคะ แล้วก็มีจากุซซี่ให้ด้วยนะคะ นี่ ก็จะกว้างประมาณนี้นะคะ เป็นแนวยาวมา แล้วก็เราสามารถที่จะดูวิว ภูเขา เขาค้อ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีวัดผาซ่อนแก้วนะคะ เป็นวิวด้วยนะคะ
Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you.
แล้วก็จะมีโซนนี้ โซนนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซฟาให้เรานั่งชิลๆได้เลย ดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนเขาจะมี slipper ให้ใส่ด้วยนะ เดี๋ยวเราใส่ slipper เข้าไปหน่อย โอเค นี่คือห้องนอนนะคะ ค่ะ และโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ แล้วก็จะมี ผ้าขนหนูให้ ผ้าเช็ดผมให้ แล้วก็เป็นเสื้อคลุมอาบน้ำให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีกระจกทางด้านนี้นะคะสำหรับแต่งตัว เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำค่ะ นี่ จะเป็นโซน Open Air เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้พร้อมกับชมวิวนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบ shower ก็จะมาอาบน้ำโซนนี้ได้ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นอ่างล้างหน้าด้านนี้ค่ะ พร้อมกระจกชมวิวไปด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดออกมาตรงนี้นะคะ เขาก็จะทำให้เราสามารถที่จะลงสระว่ายน้ำได้เลยอีกด้วยค่ะ นี่ ส่วนใครอยากชมวิวด้านนี้ก็มีโซนให้ชมวิวด้วยนะคะ เก้าอี้ด้านนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ห้องทั้งหมดนะคะ
Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. We were just children acting like adults, crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids, crazy, naive. It amazes me.